คุณย่าดวงดาวอดใจไม่ไหวจริงๆ หลังเห็นเบสคำสิงห์โพสต์รูปล่าสุดใน IG ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เบสคำสิงห์ตั้งแต่เป็นโสด ก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านสาวเบสก็ได้โพสต์รูปภาพล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อย่าเพิ่งว่าหนูเจ้าชู้ แต่รูปคู่ยังไม่พร้อมลง เนื้อเพลงครับ เนื้อเพลง ซึ่งงานนี้คุณย่าดวงดาวจารุจินดาอดใจไม่ไหวจริงๆ หลังเห็นเบสคำสิงห์ได้โพสต์แคปชั่นล่าสุดใน IG ได้เข้าไปคอมเมนต์เอาไว้ว่า ชอบดีงามมากหลานป้า ทางด้านเบสเนี่ยก็ได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่า คิดถึงป้าดาวสุดๆค่ะ ดูละครป้าดาวอยู่ด้วยอีอีและคุณย่าดวงดาวจารุจินดาเนี่ยก็ได้เข้ามาตอบกลับอีกว่า คิดถึงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพในวงการของคนละรุ่นที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว